เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับเกม LEGO Harry Potter ปีที่ ห้าถึงเจ็ด กันต่อนะครับ หลังจากตอนที่แล้วบ้านพงกระต่ายของก็คือบ้านของลอร์ดนะครับ ได้ถูกผู้เสพความตายเผาทำลายบ้านทิ้งไปแล้ว คราวนี้ก็เลยตัดกลับมาที่โรงเรียนฮอกวอตส์ต่อนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ไปทางนี้สินะ ไปไหนต่อ มาเรียนคาถาเพิ่มเหรอ คนนี้คาถาอะไรครับอาจารย์ ฮะ อ๋อ ย้าย ขึ้นย้ายของเหรอ เดี๋ยวลองดู อ๋อ นี่คาถาที่เราเคยสงสัยว่ามันทำอะไรได้ยังไงนี่ไง เรื่องปุ้ง อ๋อ ทำลายทิ้งนี่ไงได้แล้ว เป็นคาถาทำลายที่มันแบบเป็นเงาวับวับอ่ะ ที่เมื่อก่อนตอนแรกเรายังทำลายไม่ได้ โอเค ขาดอีกสามชิ้น โอ้ อีก อีกหนึ่งชิ้นอยู่ไหนเอ่ย ข้างบนปะ อ่า ตรงนี้มีที่ใส่แว่น ไหนลองแวะแป๊บนึง สงสัยตรงนั้นของอาจารย์มีอะไร ต่อสิ อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ ที่แบบเขาเรียกว่าอะไร วางโน้ตเพลงหรือเปล่า อา อาจารย์ ศาสตราจารย์คนนี้ ศาสตราจารย์ฟิกปิกเขาเป็นในนี่ด้วย เขาทำหน้าที่เป็นแบบ conductor ด้วย ใช่ป่ะ ชื่อศาสตราจารย์ฟิกปิกเนาะ ถ้าจำไม่ผิด อีกชิ้นนึงอยู่ไหนข้างบนป่ะ โอเคครบ เดดโดโจ อุ้ยคาถาเต็มเลย อ่า เสร็จแล้วก็ออกจากไอ้นี่สินะ ห้องเรียน อ่าไม่ใช่ อ้าวก็ไปไหนอะ ออกจากห้องเรียนดิ ไม่มีอะไรทำแล้วนี่ ปกติมันจะมีลูกศรชี้ไง นำหน้าผีไป ก็เข้าห้องนี้ ไปไหนต่อเอ่ย อย่าบอกกลับห้องนอนนะ อ๋อไม่ใช่ ขึ้นไปข้างบน ไปหาอาจารย์ดับเบิลดอร์เหรอ แล้วก็ เอาเสกสิ ต้องใช้สองคนในการดึง โอเค ไปหาอาจารย์ดับเบิลดอร์จริงด้วย โอ้ เหมือนมืออาจารย์ดับเบิลดอร์จะโดนต้องคำสาป เออ ยังไม่ได้เลยครับอาจารย์ ไม่เป็นไร นั้นเรามาดู ชิ้นส่วนที่แบบ บางส่วนแล้วกัน ชิ้นส่วนนี้ ศาสตราจารย์ ปรุงยานั่นแหละที่สอนเราอ่ะ เหมือนสอนวิชาด้วยให้ทอมรีเดอร์ด้วย นี่แหละมันขาดหายไปส่วนสำคัญเนี่ยแหละ โอเค ผมจะพยายามนะครับ ศาสตราจารย์ปรุงยารู้สึกจะชื่อฮอปคัตหรือเปล่า ไม่ชัวร์อ่านกลัวออกออกเสียงผิดอะ แต่ละเรียกว่าอาจารย์ปรุงยาแล้วกัน ถ้าชื่อก็คงน่าจะเป็นฮอตคัตแหละมั้ง <laughs> เขาเคยสอน ทอมรีดเดอร์หรือวอเตอร์มอร์มาก่อนด้วย นี่ไปไหนโรงอาหารหรือเปล่า เอ๊ะ ตรงนั้นมีเหรียญปะ ขอเก็บเหรียญหน่อยนะ ดีนโทมัส เป็นหนึ่งในเพื่อนแก๊งเพื่อนแฮร์รี่ ไปดีกว่า เอ๊ะ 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 ขอแวะอันนี้หน่อย ไหนๆก็เปิดได้แล้ว เหมือนปีนขึ้นไปเก็บอะไรสักอย่าง ว่าละเชียว ขอแวะหน่อยละกันนะ เฮ้ย มีหีบด้วย นิดนึง นิดนึง ขอแวะนิดนึง นานๆทีแวะ ที่อย่างเปิดได้แล้วด้วย เอ้า อะไร อ๋อ เหรียญ รอน กรีนเชิ้ต กลับไปเป็นแฮร์รี่เหมือนเดิม ห้องไหนอะ นี่ห้องอเนกประสงค์ที่เราเคยเรียน ที่เรียนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด นี่ยิงได้แล้ว เอาไปให้นกคูก นกคูกอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นแบบแบบ เอ๊ะ อยู่ไหนอะ เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ทางขวาปะ เหมือนจะเห็นแวบๆนะ โอ้เดินย้อนกลับไกลเลย เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ เอ้า ไอ้นกฮูกอยู่ไหนอะ เอ๊ะ มันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันสิ อืม อันนี้ยิงอะไรอันนี้ยิงได้ไหม หีบนี้ยิงไม่ได้ ยายแมงมุมอะ ไอ้นกฮูกไปไหนอะ เอ๊ะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวก่อนดินกฮูกมันต้องอยู่แถวนี้ดิ เออช่างมันแล้วกัน เสียเวลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยมา ค่อยมาเก็บ ฮะ เอามาหาศาสตราจารย์ฮอตครับ
Hmm.
ขอน้ำเยอะ ขอความทรงจำหน่อยครับ ฉันไม่ให้หรอก
Hmm.
เฮ้ย
Hey.
ช็อกโกแลตร้อนใจเย็น มาแล้วยอ ไม่ใช่ยอน รอนโดนวางยาไปแล้ว เจอวางยาทำให้แบบว่าตกหลุมรัก เอออาจารย์ครับ เหมือน เพื่อนผมจะโดน ยาทำให้ตกหลุมรักครับ อืม เดี๋ยวหาวิธีแก้ก่อนนะ อ๋อ นี่ส่วนผสม อะไรเอ่ย เนี่ยเปิดไม่ได้ ต้องเติมน้ำ อันนี้ไปใส่ไหน ใส่เป็นโน แล้วยิงได้ โอ้โทษทีอาจารย์ อันนี้ต้องเติมน้ำก่อน โอ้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 แล้วก็ได้ชิ้นส่วนอีกอันหนึ่งมา เล่นเพลง อ๋อร้องเพลง เล่นเพลงให้ คนในรูปไม่เศร้า จะได้แบบร่าเริงแล้วก็ให้อะไรประมาณเนี่ย อ๋อ ชิ้นส่วนในการปรุงยา ส่วนอันนี้แว่น ต้องมีอะไรที่เป็นลุงลุง นี่ไง เป็นรูป รูปใครเอ่ย เฮ้ย เปลี่ยนคาถาก่อน โอเค ยิงไม่ได้ ตรงนี้หมุนได้ ต้องให้อาจารย์ช่วยหมุน เหมือนจะเร่งไฟ ได้อันหนึ่งละ ขาดอีกอันหนึ่ง คล้ายๆกาน้ำเลย เด้งดึง พัง อันนี้เราดับน้ำได้ไหม <laughs> ดับได้ด้วย ตรงนี้ต้องให้ โอ้โอ้อ้าวค่ะ นี่ก็ดับหมดแล้ว ตรงนี้ต้องเอาสัตว์เลี้ยงมาแต่เราไม่มี อาจารย์มีสัตว์เลี้ยงไหม ไม่มี ตรงนี้น่าจะต้องใช้คาถายิง เจอชิ้นส่วนอะไรอะ เนี่ยเจอละ ครบ อ่ะ <laughs> อย่าแก้ อย่าแก้ข้างหลัก <laughs> เก่งมากแฮร์รี่ เราควรจะฉลองกันนะ เอากิน อ้าว รอสลบ เฮ้ยอาจารย์ อะไร เปิดตู้เหรอ อะไรนี่คือ อ๋อ เอามาถ่วงเหรอ ถ่วงน้ำหนัก แล้วก็เอา แล้วก็เอาเวทยิง ยิงใส่ เปี้ยง ทำลายเปียโนซะ แล้วก็จะได้ที่เปิดตู้ปะ น่าจะใช่ที่เปิดตู้เนาะ ที่เปิดตู้ เปิดแล้วมีอะไรออกมาเอ่ยฮะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าต้องให้อ๋อได้แล้วนี่ หาวิธีแก้มั้ง อ่ะลองกินนี่ซะจะได้หาย นี่หายหรือดีขึ้นดีขึ้นจริงปะเนี่ยทำไมมันชักแปลกๆ เฮ้ยรอนหรือว่ารอนตายอ๋อไม่ใช่หายแล้วอ้าว ไอ ฮะ เหล้านี้มาจากดัมเบิลดอร์นี่มีพิษเหรอ อ๋อเป็นเหล้าที่จะให้ดัมเบิลดอร์กิน มันมีพิษใส่อยู่มันฟอยมันแอบมาใส่ ใช่ใช่จำได้แล้วที่มันฟอยตอนที่แล้วมันมันแอบเอามาจากตู้นี้แหละเคลื่อนย้ายตู้เคลื่อนย้าย อะไรอ่ะ
Huh?
มันฟอย เฮ้ยหลบก่อน
Hmm.
แต่แต่มันฟอยไปดูที่มันทำอะไร เอาสู้กับมันฟอยเหรอ แย่แล้ว เอาดิ เจอกันหน่อย กันก่อน เออ ก็เอาดิวะมันฟอย กันก่อนทีนึงไปเยี่ยง อ้าวโดนลอยโดนลอน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนคาถาก่อนให้มันตรงกัน นี่แน่ กันก่อนเปลี่ยนนะเป็นคาถาสีน้ำเงิน ไปเยี่ยง ไม่ยอมหรอกนะ เรียบร้อย หนีเลยสิหนีเลยละสิ อ่าแอบไปอยู่ในห้องน้ำ แล้วเราก็สำรวจก่อน เปิดน้ำได้เหรอ ใช่นะ ไอ้เราก็นึกว่าอะไร ต้องหาทางเข้าเหรอหรือยังไง อะไรอ่ะต้องการน้ำ พ่นน้ำปุ๊ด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  ใส่น้ำเยอะซะด้วย แล้วก็ปิดด้วยเหรอ ตรงนี้ต้องใช้สัตว์เลี้ยงของรอน นกคู่ที่บินไม่ได้ แล้วก็ปีนไม่ได้ อ๋อ ปีนได้ นึกว่าจะปีนไม่ได้ เอ้า ดันไม่ได้อ่ะ อ๋อ ดันแค่นี้เหรอ ให้มันเอียงใช่ไหม โอเค อ๋อ นี่ไง แล้วก็ให้น้ำมันไหล เสร็จแล้วก็ น้ำทะลักออกมาเป็นชิ้นส่วน แล้วก็เป็นเหมือน อ๋อ ไดนาไมต์ แล้วก็มาแปะตรงประตูเหรอ ไม่ใช่อันนี้ แปะตรงไหน แปะข้างใน จะแปะข้างในได้ไง ถ้าเรายังเข้าไปไม่ได้ ระเบิดได้ไหม โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ไดนาไมต์ไปแปะ แล้วก็ดึง ระเบิดถังส้วมสินะ หรือ ก็เรียกว่าระเบิดชักโครกแล้วกัน มันฟอยบอก ฉันจะขี้อยู่ดีๆก็ไม่ได้ด้วยนะ อ่า ดวลกันต่ออีกแล้ว มาเลย เอาดี ที่หนึ่งของรุ่นเฟย นายจะขือจะชะกับฉัน อุ้ย โห เกือบไปแล้ว ดีนะใช้บาเรียกันทัน เดี๋ยวอีกทีนึง ปุ๊บ เจอกันหน่อย อืม เฮ้ยเยี่ยง จะขืออีกไหม อืม เฮ้ย เจอคาถาหนึ่งในหนังสือ จัดซะเลย เออ อุ้ย เออ มันจะรุนแรงไปป่ะ อุ้ย ขาดครึ่งตัวเลยเหรอ อืม แฮร์รี่ เธอทำเกินไปหรือเปล่า หนังสือเจ้าชายเลือดผสม
Ha ha! Uh.
อ่า
Uh.
ตอนแรกรอนจะทำลาย เจนนี่บอกเอาไป เอาให้แฮร์รี่เก็บไว้ อ๋อ มาเก็บไว้ในห้อง ห้องอเนกประสงค์ จะทำให้เป็นห้องลับก็ได้ ทำเป็นห้องโล่งๆก็ได้ เป็นห้องอะไรก็ได้ตามแต่ใจที่คนไอ้นี่ คนใช้อ่ะ มันจะเปลี่ยนไปตาม ตามที่คนต้องการ อ้าว ไม่ได้เหรอ นึกว่าทำลายได้ ปิดคาถา เออ อะไรอ่ะ โครงกระดูก อ๋อ ผสมยาเหรอ ประกอบได้ไหม เต้นต่อไป แล้วก็ต้องยีตรงนี้ แล้วก็วาด ปุ๊บ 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 ก็จะได้ชิ้นส่วนมา เป็นบันได อ๋อ ขึ้นไปเอาไอ้ต้นไม้ ขาดอันหนึ่ง อันนี้น่าจะต้องใช้สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนเป็นขนาดน้ำก่อน เติมน้ำ เติมน้ำ อ๋อ ดัน ดันท่อให้มันต่อกัน ที่นี่มีอะไร อ๋อ นี่ไง สัตว์เลี้ยง เนี่ย ได้ละ ครบ แล้วน้ำยาอะไร เพิ่มพลังเหรอ อ๋อ เพิ่ม power ไปดึง มันมีที่ดึงให้อยู่ โอเค ไปต่อได้ ตรงนี้ต้องให้พ่อรอนบ้างในการซ่อม เอ้ย ขอเปลี่ยนคาถาแป๊บ มันจะทำลายได้ ไอ้นี่เราคงซ่อมไม่ได้หรอกเนาะ อะไรอ่ะ อ้าว กล่องวิสลี่ ต้องให้จินนี่เป็นคนซ่อม ไม่มีคาถาซ่อม อันนี้ต้องให้จินนี่เป็นคนเปิด เหมือนมันต้อง เหมือนกล่องนี้มันสำหรับครอบครัววิสลีย์เท่านั้น น้ำยากัดกร่อนเหรอ อ๋อ ปลูกต้นไม้แล้วให้มันดึงเปิดทางให้เรา อืม แล้วตรงนี้เปิดได้เหรอ อะไร เอามาตั้งเฉยๆ โอเค ตรงนั้น ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไร แค่ตั้งเฉยๆ ตรงนี้ต้องให้วิสลี่คุง กรอบก่อน เอ้ย กดผิด เอ้า ก็มันยิง อ๋อ ข้างบน ประกอบได้ไหม อ้าว พังแล้วพังเลย โอเค ไม่มีแล้ว อันนี้ต้องให้ ให้ครอบครัว วิสลีย์เท่านั้น โอ้ยยิงไปไหน อะไรแต่เหรอ เครื่องดนตรี ตั้งวงดนตรีเหรอ <laughs> อ้าว ไม่พอใจก็เลยฟาดทิ้งเลยเหรอ <laughs> พังหมดเลย โอเค เก็บชิ้นส่วนก่อนละกัน ให้เยอะมากเลย นี่ขยับได้ แค่เขย่าเฉยๆอืม นี่อะไร อ๋อ โชว์ตู้ โชว์ตู้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ต้องใช้คาถาสีแดง โอ้ แล้วก็วาดรูป อ้าว เอา แล้วไปถ่วงไว้ตรงนั้นป่ะ โอเค เปิดได้แล้ว ไอ้นี่อ่ะ แค่นี้ ตรงนี้มีน้ำ ต้องเติมน้ำก่อน เฮ้ย นี่มันตู้ ตู้ที่ย้ายของ ของมันฟอยนี่ อุ้ย จับมือกัน อืม
Ah. Hmm.
อืม จับมือกัน เจอกันด้วย <laughs> ดูปากแฮร์รี่ดิ เฮ้ย สาวไปแล้ว จบแล้วสำหรับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พอเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ